แล้วก็จะมาย่างหมูแดงของเรากันนะครับนี่นะฮะอันนี้ผมหมักไว้ประมาณหกชั่วโมงนะครับ พอดีทำคลิปนะครับก็ หมักไม่นานเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมจะหมักถึงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ได้นะครับนะฮะ วันนี้ก็จะใช้เป็น เตาอบไฟฟ้านะครับในการอบ นะครับง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมมีเตาอบ ไฟฟ้าที่บ้านก็อบได้เลยครับไม่ต้องมีเตาอพอลโลเหมือนภัตตาคารจีนก็อบได้ครับ นะครับ ลงไปครับ อย่าลืมนะครับหั่นหมูแดงนี่หั่นให้หนานิดนึงนะครับ หมูแดงเราจะได้มีความนุ่มความฉ่ำนะฮะ สวัสดีครับก็มาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูวันนี้ก็จะเป็นการนำหมูแดงสูตรฮ่องกงมาทำให้ชมนะครับ เป็นการเตรียมหมูแดงเพื่อที่จะทำเมนูเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ด้วยที่ว่าต้องเตรียมหมูแดงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าทำหมูแดงแล้วก็ทำเมนูในคราวเดียวกันนะครับก็ต้องใช้เวลาเป็นการทำข้ามวันเลยนะครับวันนี้เลยมาเตรียมหมูแดงกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็จะนำไปทำเมนูให้ได้ชมกันก็เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมต่างรวมถึงวิธีการทำไปครับ เราก็มาเริ่มดูที่ หมูวันนี้เลือกใช้เป็นหมู สันคอนะครับก็จะมีความนุ่มมากหน่อยนะฮะท่านผู้ชมจะใช้เป็นสันนอกก็ได้แต่ก็จะมีความแข็งกระด้างมากกว่าหมูส่วนสันคอนะครับนี่นะแล้วก็ ที่จะหมักหมูแดงกันนะครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เต้าเจี้ยวบดสองช้อนโต๊ะครับ ซอสแดงสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ยี้แดงหนึ่งก้อนนะฮะหรือประมาณครึ่งก้อนก็ได้นะครับถ้า ก้อนใหญ่นะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นผงพะโล้ หนึ่งช้อนชา ผงชูรสหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชาแล้วก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วส่วนเครื่องเทศนะครับก็จะเป็นด้านนี้นะก็จะเป็นขิงสับหอมแดงสับรากผักชีสับแล้วก็ กระเทียมสับนะฮะวันนี้สับมาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ สีผสมอาหารสีส้มแดงนะฮะ น่าจะเป็นเบอร์สามห้าเจ็ดนะครับนี่นะฮะ
Okay.
อันนี้เป็นสูตรฮ่องกงนะครับนี่ก็เอาแบบสูตรแบบ โดย สูตรเนี่ยนะฮะมีเยอะทำงานมาหลายที่นะก็จะมีสูตรแบบสูตรหมูแดงนี่แบบภัตตาคารจีนเนี่ยวันนี้ก็เลือกสูตรนี้มานะครับ น้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวบดนะครับ ซอสแดงนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เต้าหู้ยี้แดงครึ่งก้อนถึงหนึ่งก้อนนะครับ ผงพะโล้หนึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาเช่นกันครับ เกลือครับหนึ่งช้อนชาลงไปท่านผู้ชม ขอใช้มือเลยนะฮะใส่ถุงมือแล้วท่านผู้ชม ครับ ถนัดหน่อยนะครับ ละลายให้รสชาติเข้ากันนะครับ พอรสชาติเริ่มละลายนะฮะ เราก็มาลงเป็นไข่นะฮะ ลงไปครับ บีบีเลยครับ เราก็มาเติมเป็นสีส้มแดงนี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวสีจะจัดเกินไปนะครับ สีก็ให้สังเกตที่ถุงมือนะครับ ถ้าสีจัดไปนี่ก็ ไม่น่าทานนะครับท่านผู้ชม ให้พอดีพอดีนะครับ นิดครับ ฝากลองเอาไปทำทานกันนะครับ หรือทำขายก็ได้นะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์ครับ เชฟชาติรับประกันนะฮะ เป็นสูตรจากโรงแรมนะครับ ที่ทำอยู่ เวลาผม ทำเป็น food store เป็นอาหารเป็นซุ้มเป็นซุ้มนี่ที่เขามาเหมาซื้อนะครับ ก็จะใช้สูตรนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาลงเป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปครับ ใส่เยอะได้นะครับ เครื่องเทศไม่เป็นไรครับ พวกขิงพวกนี้นะฮะ นะครับ มาแล้วลงหมูเลยครับ ไปครับ วันนี้จะใช้เป็นเตาอบในการย่างนะครับ เตาอบไฟฟ้านะครับ สะดวกนะฮะไม่ต้องใช้เตาอพอลโล เตาอพอลโลแก๊สแต่ก็จะหอมอีกแบบนะครับ อันนี้ก็ได้นะฮะหอมเหมือนกันท่านผู้ชม เดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะตอนที่เราหมักไว้ แล้วไปย่างนี่นะครับ เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ อย่างต่ำนะครับท่านผู้ชมให้ได้หกชั่วโมงถึงอ่าสิบชั่วโมงก็ได้นะฮะรสชาติจะได้เข้าเนื้อนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมาย่างหมูแดงของเรากันนะครับนี่นะฮะอันนี้ผมหมักไว้ประมาณหกชั่วโมงนะครับ พอดีทำคลิปนะครับก็ หมักไม่นานเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมจะหมักถึงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ได้นะครับนะฮะ วันนี้ก็จะใช้เป็น เตาอบไฟฟ้านะครับในการอบ นะครับง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมมีเตาอบ ไฟฟ้าที่บ้านก็อบได้เลยครับไม่ต้องมีเตาอพอลโลเหมือนภัตตาคารจีนก็อบได้ครับ นะครับ ลงไปครับ อย่าลืมนะครับหั่นหมูแดงนี่หั่นให้หนานิดนึงนะครับ หมูแดงเราจะได้มีความนุ่มความฉ่ำนะฮะ ถ้า แล่หมูหั่นหมูนะฮะเป็นเส้นบางเวลาอบไปนะครับหมูจะ แห้งนะฮะ ลงไปครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าเตาอบกันเลยครับ ปิดฝานะครับ ใช้ไฟนะฮะอุณหภูมิที่สองร้อยนะครับ สองร้อยแล้วก็ใช้ไฟล่างบนนะครับ ใช้ไฟล่างบนแล้วเราก็รอบแรกนะครับ อบอยู่ที่ยี่สิบนาทีนี่นะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับประมาณสองร้อยนะครับหมูเราจะได้มีความ ฉ่ำนะครับถ้าใช้ไฟเบานะครับหมูสุกช้าแล้วก็จะมีความหมูเราก็จะแห้งนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมากลับหมูอีกรอบนึงหลังผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวกลับมาชมครับ
Okay.
พอเราอบมายี่สิบนาทีนะครับนี่นะฮะหน้าตากล้องสุดดูด้วยใกล้นะครับนี่นะครับ หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะอบซ้ำอีกรอบนึงนะครับ เราก็กลับด้านนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะอบซ้ำนะครับ ปิดเลยครับโดยการปรับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วเราก็จะอบซ้ำอีกสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ก็รวมทั้งหมดจะเป็นสามสิบนาทีในการอบนะครับแต่ว่าเราจะใช้ไฟแรงรอบสองเพื่อเป็นการให้หมูไม่ไม่กระด้างนะครับ เร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับเป็นการอบสองจังหวะนี่นะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตาครับ เราก็อบมาอีกสิบนาทีนะฮะครบแล้วนะครับ ชมหน้าตาหน่อยครับนี่นะครับ หมูหมูแดงเราก็จะมีความเป็นแบบฉ่ำอยู่ด้านในนะฮะจะไม่แห้งจนเกินไปนะครับนี่นะฮะเป็นการย่างไป สองร้อยแล้วก็ซ้ำด้วยไฟสองร้อยยี่สิบนี่นะฮะประมาณนี้นะครับ